ช่องละครทสวัสดีครับคิมนี้เป็นนาทางหุ้นสามรัฐของอาจารย์นิวัฒน์วันที่30กันยายน2568แนวทางหุ้นสามรัฐเกน,นี้วิ่งรูดสูงกับ5ฟัน0จ0 2 0 6 0 9 5 3 5 6 5 8ตัวเน้น5 2ชุด3ตัว 503และ152ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์นิวัฒน์เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขนี้เข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ